สวัสดีครับพี่น้องครับผม ครับพี่น้องครับสำหรับคลิปนี้ก็มาพบกับเก่ามาเชียร์เด้อครับพี่น้อง ครับมื้อนี้ก็มาทางขอนแก่นคือเก่าครับพี่น้องเนาะครับ มื้อนี้ก็ตั้งใจจะมา ชม ค้างคาวแล้วครับผมค้างคาวอยู่ภูผาม่านครับ เอาคลิปนี้ก็พอดี มาฮอดแล้วพ่อบินเดี่ยวเพิ่นโทรหาได้ครับผมครับเป็นเลข ล่างครับพี่น้องเนาะหลังจากที่ ปล่อยเลขบนเพิ่นไปครับผมว่าหันเพิ่นก็ ถือว่าแตก3ตัวได้อครับผมครับแตก3ตัวโต๊ดครับพี่น้องเนาะสูตรของเพิ่น สูตรล่างก็จะเผลอครับพี่น้องเพิ่น อ่านไล่มาว่า สูตรล่างนี่เป็นหลักสิบนี่เดินดีมากเด้อครับผมครับจังใดก็ เบิ่งเป็นแนวทางครับพี่น้องเนาะเสี่ยงโชคเสี่ยงดวงเป็นน้ำกันครับ เอาคลิปนี้ครับพี่น้องเนาะ ไปเบิ่งน้ำกันเด้อครับผมเลขล่างของพ่อบินเดี่ยวครับผมหลักสิบล่าง ครับก่อนที่จะไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อครับก็มาเชียร์กับขอขอบพระคุณพ่อบินเดี่ยวเด้อครับผม เช่นเคยครับพี่น้องเนาะฝากเป็นกำลังแรงใจกดไลค์กดแชร์ให้กับเก่ามาเชียร์น้ำเชียร์ในเด้อครับผม ไปรับชมรับฟังแนวทางตัวเลขกับพ่อบินเดี่ยวหลักสิบล่างกันเลยครับ พ่อครับก็มาเชียร์สวัสดีพ่อบินเดี่ยวครับผม
อ๋อ
ครับพ่อ ครับ เอาพ่อ
คือไว้เถอะ
คือว่า อันมาฮอดวงนาทำแล้วพ่อก็เลยว่างพอดี
อืม อ๋อ
จับจองที่นั่งเบิ่งก่อน
อืมอืม
ครับ
อืม
พ่อหลักสิบล่างวะครับผม ที่จะนำเสนอในคลิปนี้ครับ
หลักสิบล่างหลัก ล่างอืม
หลักสิบล่างเดินดีครับผม
อู้มันมา27 28งวดแล้วเว้ย
ปะโถ แต่ว่าต้องหาหลักหน่วยแม่นๆบ่พ่อ
ต้องหาหลักหน่วยให้แม่นเลยบัดนี้
ครับ หลักสิบล่าง27งวด ครับผม
วงนั้นก็ได้สองก็ตัด52เดี๋ยวมันก็มา32เสยตัว
อ๋อ เสียดายเนาะพ่อ
อืม
ก็ เบิ่งเป็นแนวทางเบิ่งครับผมลองเบิ่งครับพี่น้องเนาะกับว่ากันตามสูตรกับ27 28งวดขึ้นเวทีเป็นยังไงครับผม ครับ ครับ เอาพ่อ
เอาเดิมเลยเนาะ
ครับผม
อ่าเอาวิ่ง9กับ2
วิ่งล่างเนี่ยมั้ครับ
เฉพาะหลัก เออวิ่งล่างเฉพาะหลักสิบอะหลักเดียวอะ
หลักสิบครับผม
เออเอาแคนๆไปโลด9กับ 2
ครับผม 9กับ2
วงไปที่เก้า วงไปที่เก้าเม็ดเดียวตัวเดียว
ครับ
สิจับคู่ให้จักสองคู่ก็พอ
ครับผม
มันสิเข้าอีกบ่
ครับ
95กับ98
95กับ98ครับผม
แม่นแม่น
สองตัวล่าง สองบ่เอาบ่พ่อ
2นี่ เอาให้ FC เพิ่นสิมาไกลเพิ่นเอาใส่ไปโลด25 28
อ๋อ ถ้าสิกัน ครับผม
ว่าหลักหน่วยนี่มันอยาก ผิดพลาดแน่เล็กน้อยอยู่แต่ว่าก็บ่ไว้ใจมัน ได้ 5กับ8
ครับ หน่วยหากับ8หลักสิบนี่27งวดนะครับผม
28งวดนี้แหละ
ครับพ่อ28งวดนี้ครับผม95กับ98อันนี้คือว่าให้พี่น้อง FC ได้ไปหาหยิบจับลอตเตอรี่ไว้เห็นบ่พ่อ
แม่นฟ้าวน้ำลอตเตอรี่เสร็จนิดเดียวนี้
โอ้สองตัวนี่หายากกันเด้อพ่อนี่ต้องฝ้าวเลยนะ
<laughs>
<laughs> เป็นเลขที่ว่า ต้อง ฝ้าวหาเลยครับพี่น้องเนาะ95 98นี่ครับผมรู้ๆกันอยู่ครับ
95 98บ่ต้องกลับมันแล้วลอตเตอรี่
ตรงๆเลย95 98ครับผมพอบินเดียวให้สองคู่ ครับ สำหรับ เลขบนจังค่อยมาสรุปอีกทีหนึ่งเนาะพ่อ ครับ
แม่น
เลขบน ครับว่างหันก็โอ้เนาะพ่อเนาะ054ครับผม แล้วก็มี 404พร้อมที่พ่อ
ต้อง มี
ชุดเต็ม
ผู้04มันก็มีอยู่แต่ว่าบ่คิดว่ามันสิเบิ้ลน่ะนะ
ครับ
ถ้ามันเบิ้ลก็สิเอาเลขลูกซ้ายใส่พร้อมหมดแล้ว044นั่น
โอ้แม่นอยู่เนาะพ่อ
เลขนางรับ
ครับ
เห็นเขาซื้อ044ก็โอ้ยอยากนั่งหัวเราะเขาอยู่เลยแม้มันสิมา045 045 054นี่แล้ววะ
ครับ ออกเบิ้ลจนได้
ไปของเขาอยู่เลย
ครับ เนี่ยครับผม เอาจะคอยมาสรุปกันอีกทีนึงครับผม วันนี้ ลงเลขล่างครับพี่น้องเนาะให้พี่น้องที่ได้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ครับ เอาพ่อเก่ามาเชียร์กับสิรบกวนพ่อสำนีเด้อครับผม
ครับผม
ขอบพระคุณพ่อบินเดียวครับผม สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
เอาครับพี่น้องครับผมครับ เลขของพ่อบินเดี่ยวครับพี่น้องเนาะหลักสิบ ครับหลักสิบล่างเดินดีเด้อครับผมครับ งวดนี้เพิ่นว่างหลักสิบล่างก็คือ9กับ2ครับผม9กับ2เน้นไปที่9เด้อครับพี่น้องเป็นหลักสิบล่างครับ ลองเบิ่งไปน้ำกันครับพี่น้องเนาะครับพิจารณาเบิ่งไปน้ำกันครับผมตามที่เพิ่นว่าล่ะครับพี่น้อง27 28งวดแล้วครับพี่น้องเนาะ ครับ งวดนี้หลักสิบได้9กับ2ครับ หลักหน่วยเพิ่นให้มากคือ5กับ8ได้ครับผม สองตัวล่างก็จะมี95 98ครับพี่น้องเนาะ95 98ครับ ชุดกันก็คือ25กับ28ครับผม25กับ28เป็นชุดกันครับ นี่แหละครับพี่น้องแต่ว่า จริงๆเพิ่นก็เน้นแค่2คู่ครับพี่น้องเนาะให้หยิบจับลอตเตอรี่ไว้ก็คือ95กับ98ครับผมก็ เป็นเลขที่ว่าหายากก็ครับพี่น้องเนาะแล้วก็หมดไว้พร้อมครับผม ครับ95กับ98พิจารณาเบิ่ง ครับเอามื้อนี้ก็ใกล้ค่ำแล้วครับผมครับเข้ามาเชียร์ก็ แต่ว่าคลิปนี้จะไปลง วัน มื้ออื่นนะครับผมครับคลิปนี้จะลงมื้ออื่นแต่ว่าพี่น้อง FC ก็จะได้เห็นบรรยากาศ ของตอนเย็นครับพี่น้องเนาะของ วันที่3ครับผมวันที่3มื้ออื่นวันที่4เด้อครับผมวันจันทร์ครับมื้อนี้ก็มาเชียร์กันน้ำเชียร์มาทางขอนแก่นครับผมภูผาม่านครับพี่น้องครับ มาชม ธรรมชาติครับพี่น้องเนาะบรรยากาศครับผมค้างคาวออกจากถ้ำครับผมมื้อนี้ ครับก็ สวัสดีพี่น้อง FC ทางภูผาม่านเด้อครับผมครับ ทางขอนแก่นนำ ครับ เอา ครับผมถ่ายคลิปนี้ ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้อง FC โชคดี ถูกหวยเรื่องเงินไปนำกันเด้อครับพี่น้อง ครับในงวดวันที่ 16 พฤศจิกายน 67 ครับพี่น้องเนาะครับสำหรับคลิปนี้ก็ เอาไว้ส่ำนี้ครับผมพ้อกันคลิปหน้าเด้อครับผมแนวทางตัวเลขที่จะนำมาเสนอสู่พี่น้อง FC เป็นลำดับต่อไปครับผมก็เหลืออีกหลายเซียนอยู่ครับพี่น้องเนาะช่วงนี้เพิ่นก็ เฮ็ดเลขส่งเข้ามาเรื่อยก็มีครับผมครับ แล้วก็ เลขของพอ วังน้ำเขียวเด้อครับพี่น้องนั่นก็เป็นสายเลขล่างคือกันครับผมสายวิ่งครับผม ครับสำหรับพอวังน้ำเขียวสายวิ่งครับพี่น้องเนาะ วังหันเพิ่นกับ ให้มาครับผมประเดิมเป็นงวดแรกเพิ่นให้วิ่ง5กับ2ครับผมแต่ว่า เพิ่นมักเลข5มากกว่าเลข2ด้วยครับผมครับจังใดก็2ตัวมา1ตัวของเพิ่นครับผม นี่ก็ถือว่าเป็น เซียนที่ว่าสายวิ่งล่างครับผมที่น่าจับตาและลองเบิ่งไปนำกันอีกงวด ที่2นะครับผมครับ เอาอีกหลายๆเซียนครับพี่น้องเนาะเซียนหนองคายให้กันครับผมบางหันเพิ่นก็ให้วิ่งล่าง2คือกัน ครับ ท้ายคลิปนี้ก็มาเชียร์กะขออวยพรให้พี่น้องที่โชคดีถูกหวยแล้วเงินไปนำกันเด้อครับผม16พฤศจิกายน67สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ